สวัสดีครับวันนี้ก็แวะมาทักทายนะครับ กันที่บขสสุรินทร์นะครับ ผมก็พามาชมบรรยากาศนะครับ เช้าๆที่บขสสุรินทร์ รถบริษัทขนส่งจำกัดนะครับ ผมหรือด่วนบขสเก้าเก้านะครับ ผมเที่ยวนี้เป็นรถเสริมนะครับ ออก เก้านาฬิกานะครับ ผมเก้านาฬิกานะใครที่จะเดินทางกับรถบขสนะครับ ผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับ ผม แล้วก็มีรถเสริมด้วยนะครับผม เที่ยวนี้ออกเก้าโมงนะครับ ก็มีรถเสริมนะครับ มาจัดเสริมนะครับ เพราะว่าเทศกาลคนหยุดยาวนะครับ ผมก็เยอะด้วยนะครับผม สวัสดีสุรินทร์นะครับ ผมก็ให้บริการนะครับ โคราชสายสองเจ็ดสี่ เป็นบรรยากาศที่บขสสุรินทร์นะครับ ใครที่จะเดินทางนะครับ ผมก็สามารถสอบถามการเดินทางได้นะครับผม พามาชมก็มีหลายบริษัทไม่ว่าจะเป็นนครชัยแอร์ชินเขตโคราชสมบัติทัวร์ สุรินทร์ขนส่งรถร่วมสายสองเจ็ดสี่นะครับผม เชิดชัยทัวร์นะครับรุ่งเรืองทัวร์สวัสดีสุรินทร์โลตัสพิบูลทัวร์วาปีเดินรถบริษัทขนส่งจำกัดนะครับผมใครที่จะ เดินทางนะครับ ผมก็สามารถสอบถามได้นะครับ ผมใครจะไปขอนแก่นไปบุรีรัมย์สารคามนะครับ ผมมีตั้งแต่ ตีสี่ครึ่งนะครับจนถึงบ่ายสามโมงนะครับผม นี่ก็เป็นรถสวัสดีสุรินทร์รถโคราชนะครับผม ร้อยเอ็ดยังไม่เข้ามานะครับผม ตรงนี้นะครับผม รถขอนแก่นนะครับจอดบริการอันนี้ก็เป็นรถมาจากสังขะนะครับ ผมสังขะบัวเชษนะครับผม รถสังขะบัวเชษใครจะไปสังขะบัวเชษสอบถามได้ อันนี้พินิพัฒน์นะครับ ไป สักราชห้วยแถลงลำปลายมาศนะครับโคราชนะครับ เส้นนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆที่บขสสุรินทร์มีรถตู้ช่องจอไปรัตนะนะครับ ไป ท่าตูมนะครับ ไปสนมก็มีนะครับ ผมที่ให้บริการนะครับผมนอกจากนี้ก็มีรถสองแถวนะครับ ไป หมู่บ้านช้างนะครับผม อ่า นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆที่บขสสุรินทร์ใครที่จะเดินทางนะครับ ผมก็ สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับ นี่รถตู้ไปสังขะบัวเชษนะครับ นี่ออฟฟิศที่ทำการ บริษัทขนส่งจำกัดนะครับผม นะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆที่บขสสุรินทร์ ใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับ ผมในส่วนตรงนี้ ก็เป็นบรรยากาศ พาชมบรรยากาศนะครับ อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับที่บขสสุรินทร์ เป็นรถขอนแก่นนะครับผมสายสองแปดหนึ่ง นะครับ เช้าๆที่บขสสุรินทร์ ก็เป็นที่ทำการของบริษัทรุ่งเรืองทัวร์นะครับผม รถตู้นะครับรถตู้ อ่า ใครที่จะเดินทางนะครับผมช่วงนี้ต้องมีการวางแผนดีๆนะครับเพราะว่า อ่า รถเต็มนะครับรถเต็มแล้วก็ผู้คนเดินทาง ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับช่วงนี้นะครับผม เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ มินิบัสนะครับผม นี่ก็พามาสู่ เช้าๆนะครับผม อ่านี่ก็เป็นรถตู้นะครับรถตู้สนม สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนะนะครับ อ่าที่เมืองสุรินทร์ก็ยังมีสามล้อปั่นนะครับคอยให้บริการนะครับผม วิ่งทุกวันนะครับผมรถสุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนะนะครับตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะครับ มันก็เป็นรถสองแถว สุรินทร์จอมพระกระโพก็คือไปหมู่บ้านช้างนะครับผมรถสุรินทร์จอมพระกระโพแล้วก็สุรินทร์ลำดวน อ่าหนองยาวนะครับก็ยังให้บริการเป็นปกตินะครับผมที่บขสสุรินทร์วิ่งทุกวันนะครับผมแต่ จำนวนเที่ยววิ่งก็อาจจะลดน้อยลงนะครับผมในส่วนตรงนี้ เป็นบรรยากาศนะครับ เช้าๆที่บขสสุรินทร์ ก็จะประมาณนี้นะครับพอเราชมบรรยากาศใครที่เข้ามานะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ